สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมังกรดาวศุกร์ทับลัคนาได้ตำแหน่งเทวีโชค สิบห้า มกราคมไปจนถึง แปด กุมภาพันธ์ดาวศุกร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนการงาน เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะใครนะคะที่อยากจะริเริ่มอยากจะเริ่มต้น อยากจะบุกเบิกงานงานคู่ขนานได้นะคะอ่าหรือหมายถึงงานใหม่เลยนะคะใครที่รอคอยงานใหม่ก็จะได้ข่าวดีงานใหม่ ส่วนใครจะบุกเบิกงานคู่ขนานก็จะมีโอกาสด้วยรวมไปจนถึงช่วงนี้ ใครอยากจะขยับขยายธุรกิจของตัวเองนะคะก็น่าจะมีการลงทุนแหละการขยับขยายธุรกิจ การขยับขยายสาขา การขยับขยายร้านค้า หรือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ทำกินก็ได้นะคะของชาวมังกรก็จะเกิดส่งผลดีให้กับคุณด้วย ส่วนชาวมังกรค่ะนะคะการค้าการขายใครทำธุรกิจต่างๆ ลูกค้าช่วงนี้อาจจะมีโอกาส ลูกค้าเก่าๆ connection เก่าๆเข้ามาด้วย รวมไปจนถึงงานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกงานปรับงานแก้งานไขนะคะ ทุกชนิดงานวิชาการงานความรู้ งานแพทย์งานหมองานทนายต่างๆ ชื่อเสียงความสำเร็จความก้าวหน้า ความเจริญย่อมเกิดขึ้นกับคุณเพราะดาวงานทับตัวนะคะ ส่วนบางท่านมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะได้ผู้ใหญ่เก่าๆอ่ะเข้ามามอบโอกาสอะไรให้กับคุณบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเช่นกันนะคะมอบโอกาสมอบงานใหญ่มอบโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ หรือแบบว่าบางท่านมีอาจจะมีโอกาสได้ติดต่อนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆอย่างเงี้ยก็เข้ามาส่งเสริมคุณด้วยนะคะต้องมีโอกาสที่ดีมากๆเพราะดาว เอ่อดาวศุกร์นะคะทับลักษณ์คุณเนี่ยมันหมายถึงว่าการค้าการติดต่อการนัดพบต่างๆ การเจรจาใดๆก็ตามนะคะก็เรียกว่านำพาโอกาสที่ดีบางท่านได้งานใหม่ๆตรงที่ว่าอาจจะเป็นงานยังไม่ถนัดนักสักทีเดียวแต่ก็มีโอกาสที่ดีมันก็ส่งผลดีให้กับคุณส่งผลความสำเร็จความเจริญในอนาคตส่งผลความมั่นคงค่ะนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอังคารด้วยนะคะดาวอังคารก็คือลาภะดาวอังคารก็คือพันธุนะคะพันธุหมายถึงความมั่นคงแล้วก็บางท่านอาจจะมีงานร่วมกันกับเครือญาติอีกหนึ่งช่องทางงานได้เช่นกันนะคะตรงนี้ส่วนใครที่ทำงานร่วมกันร่วมกันกับเครือญาติบางทีก็อาจจะมีในเรื่องของความคิดเห็นต่างบ้างนะคะเป็นธรรมดาส่วนการเงินค่ะเงินมาจากงานทั้งนั้นเลยนะคะการติดต่อการค้า connection ต่างๆนำพาลาภผลบางท่านมีเงินเก่าๆหรืออาจจะหมายถึงการได้เงินจากลูกค้าเก่าๆรวมไปจนถึงเงินทางไกลนะคะเงินการต่างประเทศได้นะธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจแปรรูปได้ทั้งนั้นนะคะและที่สำคัญบางท่านจะมีโชคกับบริวารด้วย ของชาวมังกรเองส่วนค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีแหละในเรื่องของบ้านทำบ้านปรับปรุงบ้านแหล่งทำกินที่ทำกินอะไรอย่างเงี้ยรวมไปจนถึงค่าใช้จ่ายไปกับบริวารก็มีเช่นกันแต่ช่วงนี้ชาวมังกรจะมีโชค ความรักค่ะคู่รักครอบครัวก็ต้องเป็นความเจริญค่ะดาวศุกร์ไปเล็งปัตตนินะคะก็ต้องมีความเจริญความมั่นคงต่อกันความก้าวหน้านะคะความก้าวหน้าในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆบางคู่อาจจะมีแนวโน้มได้เดินทางร่วมกันนะคะเดินทางไกลแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสมีโชคร่วมกันการเดินทางกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นำพาโอกาสนำพาโชคนะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาก็ระวังนิดนึงด้วยคนที่มีปัญหาปัญหาเก่าๆมันจะผุดขึ้นมาถ้าคู่ไหนมีปัญหากันก็อาจจะมีในเรื่องการจับเข่าคุยกันนะคะแล้วก็บางคู่ก็อาจจะมีในเรื่องการไม่เข้าใจกันก็มีนะคะเพราะว่ามันมีในเรื่องของความรักทับซ้อนเกิดขึ้นได้ด้วยปัญหาตรงนี้ส่วนสำหรับชาวโสดมีโอกาสได้พบคนไกลคนมีตำหนินะคะรวมไปจนถึงสายงานได้แต่ให้ระมัดระวังคนที่เขามีเจ้าของนะคะตรงนี้ด้วยก็ต้องระมัดระวังบางท่านได้คนเก่าเข้ามานะคะเพื่อนเก่า connection เก่าๆนะคะตรงนี้อ่ะทีนี้เรามาดูกันชาวมังกรค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะชาวมังกรตัวเองนะคะช่วงนี้ใครคาดหวังงานอยู่ก็น่าจะมีโอกาสข่าวดีงานผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่เก่าๆบางท่านผู้ใหญ่เพศหญิงด้วยนะคะตรงนี้ส่วนหนึ่งเพราะดาวศุกร์เป็นเทวีโชคส่วนช่วงนี้ใครจะไกลบ้านมีโอกาสมีแนวโน้มไกลบ้านค่าใช้จ่ายก็ย่อมมีไปเกี่ยวข้องกับบ้านได้ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปเกี่ยวข้องกับการซื้อของใหม่ได้เครื่องมือสื่อสารอะไรใหม่ได้หรือบางท่านช่วงนี้ในเรื่องของการเงินค่ะคุณอาจจะแบบว่าจัดการเอกสารทรัพย์สินหรือแม้แต่กระทั่งว่าเคลียร์หนี้เคลียร์สินเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันส่วนในเรื่องของโชคชาวมังกรจะมีโชคนะคะโชคจากลูกค้า connection เก่าๆด้วยรวมไปจนถึงเงินที่ได้มาความมั่นคงอาจจะมาจากอาชีพไปเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังอาชีพปรับแก้ไขต่างๆอาชีพแพทย์อาชีพหมออาชีพแบบว่าเอ่อเรียกว่าอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับงานหนักๆงานเหนื่อยๆอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่ดีนะคะของชาวมังกรส่วนใครจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องถิ่นฐานที่อยู่อาศัยช่วงนี้หลายท่านบางทีอาจจะมีแนวโน้มนะบางท่านได้ถิ่นฐานที่อาศัยใหม่หรืออาจจะหมายถึงได้แหล่งทำกินใหม่ก็ได้หรือช่วงนี้จะจัดการในเรื่องเอกสารทรัพย์สินก็มีโชคเกี่ยวข้องกับเอกสารทรัพย์สินมีโชคไปเกี่ยวข้องกับบ้านรถได้ด้วยเช่นกันเพราะบางท่านนะคะช่วงนี้อาจจะได้บ้านได้รถอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้โชคกับเด็กก็มีหรือโชคกับลูกเอ่อโชคกับเด็กด้วยหรือคุณอาจจะได้ลูกน้องบริวารเข้ามาส่งเสริมได้เช่นกันรวมไปจนถึงบางทีคุณอาจจะหมายถึงเพราะดาวศุกร์มาจากภพปุตตะหมายถึง โอกาสลูกค้าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสงานค่ะเป็นโชคคุณนะคะไพ่ไม่โกหกนะดาวศุกร์มาจากภพการงานนะคะดาวศุกร์เป็นเทวีโชคทับตัวเนี่ยงานนำพาโอกาสที่ดีบางท่านได้โอกาสงานใหม่ๆงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆบางท่านมีโชคงานบางท่านมีข่าวดีงานและบางท่านงานสามารถสร้างโอกาสรายได้รับทรัพย์รับเงินก้อนด้วยบางท่านก็ได้เงินเก่าๆนะคะเงินปันผลเงินเก่าๆเงินที่คุณลงทุนเงินเก็งกำไรเงินทางไกลเงินในอากาศได้ทั้งนั้นเลยของชาวมังกรนะคะส่วน โอ้โหงานนำพาโชคแล้วอ่ะก็เลยบอกว่า ไม่อยากจะเปิดอันอื่นเลยทีนี้นะคะเพราะว่าเด่นมากๆในเรื่องของการงานของชาวมังกรส่วนใครเปลี่ยนงานก็ต้องได้งานทางเลือกใหม่ที่ดีนะคะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะลูกค้าได้คู่หุ้นส่วนธุรกิจได้ นำมาซึ่งผลประโยชน์ให้กับคุณทั้งนั้นเลยชาวมังกรนะคะส่วนช่วงนี้ชาวชาวมังกรความรักคู่รักครอบครัวก็ต้องมีความเจริญร่วมกันบางคู่ก็อาจจะได้อะไรใหม่ๆเข้าบ้านบางคู่ก็อาจจะมีแนวโน้มการเดินทางไกลนะคะอ่าแล้วก็อาจจะมีโชคด้วยนะคะจะมีโชคส่วนสำหรับ คนที่มีปัญหาความรักระวังปัญหามันผุดขึ้นมาใหม่นะปัญหาอะไรเก่าๆที่หรือคุณอาจจะมีปัญหาอะไรอึดอัดต่อกันมันเป็นการสะสางปัญหาเก่าๆได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมไปจนถึงตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขามีการพัวพันกับคนอื่นทางเลือกใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะรักตรงนี้มันดาวศุกร์อะเทวีโชคมันหมายถึงมันเป็นในเรื่องของคู่รักทับซ้อนด้วย นะคะตรงนี้ปัญหามันมาศุกร์กับพุธด้วยนะคะศุกร์กับพุธอยู่ร่วมกันด้วยแล้วก็ศุกร์อังคารร่วมกันมันเป็นในเรื่องของปัญหาปัญหาฉันชู้สาวได้ทั้งนั้นด้วยนะคะตรงนี้ มีอะไรก็ให้ปรับความเข้าใจกันดีๆแต่ช่วงนี้บางท่านก็อาจจะมีการตัดสินใจด้วยนะ ส่วน สำหรับชาวโสดมีโอกาสได้พบรักใหม่บางท่านได้พบคนมีตำหนิ นะคะหรือบางท่าน จะมองว่า ใหม่มีเข้ามา และบางท่านก็มีในเรื่องของเก่าเข้ามาด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนบางท่านเนี่ย ช่วงนี้ชาวมังกรอาจจะมีในเรื่องของการจัดการเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ ถ้าไม่เช่นนั้นคุณซื้อขายบ้านได้นะคะส่วนบางท่านอยากจะเอาบ้านก็ได้อยากจะเอารถแต่ใครจะซื้อจะขายบ้านมีโอกาสซื้อขายสำเร็จหรือธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับอสังหา จะมีความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้านะคะบางท่านได้รูปบางท่านได้เงินก้อนใหญ่มากๆเลยในช่วงนี้ ชาวมังกรนะคะแล้วก็มังกรบางทีอ่ะหรือบางท่านอาจจะมีงานอีกหนึ่งช่องทางงานงานส่วนตัวนะคะงานที่ไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติก็ยังได้นะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะได้พบปะเครือญาติเก่าๆอ่ะนำพาโอกาสอะไรที่ดีมาสู่คุณได้เช่นกัน ทีนี้เรามาดูกันนะมังกรเด่นมากๆเลยนะคะโอ้ในตำแหน่งงานเป็นโชคแล้วอ่ะนะคะตรงนี้อย่างอื่นโชคตามมานะคะนักค้านักขายเจรจาใดๆช่วงนี้ก็นำพานำพาเขาเรียกว่านำพาโอกาสที่ดีนำพาเงินลูกค้าก็ป้อนเงินลูกค้าก็เอื้อประโยชน์คุณลูกค้าก็เข้าร้านนะคะส่วนนอกนั้นคือคนที่ต้องการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานรอคอยงานใหม่ ก็มีโอกาสมีข่าวดีงานใหม่ บุกเบิกสิ่งใหม่ๆบางทีงานบางท่านเนี่ย สมัยนี้งานหลายช่องทางไม่ใช่งานช่องทางเดียวนะคะบางท่านก็อยากจะแบบว่ามีหลายๆช่องทางเข้ามาหรือแบบว่างานช่องทางอื่นงานรองอาชีพรองกับรับทรัพย์กับรับเงินอะไรแบบนี้ก็ยังได้นะคะช่วงนี้ชาวมังกรมีโชคการงานคุณอาจจะมีโอกาสได้รับมอบหมายงานโปรเจกต์อะไรโครงการอะไรใหญ่ๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือการที่คุณจะต้องไปวิ่งเต้นติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็นำพาข่าวดีมาสู่คุณด้วยนะคะของชาวมังกรส่วนบางท่านก็ได้ลูกน้องบริวารเข้ามาส่งเสริมให้งานของคุณเป็นไปได้ด้วยดีราบรื่นนะคะความสำเร็จในเรื่องของการงานเกิดขึ้นใครอยากจะมีที่ทำกินก็จะได้ที่ทำกินหรือรวมไปจนถึงบางท่านจะปรับปรุงจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่ทำกินก็ได้เช่นกัน นะคะส่วน ช่วงนี้ใครเด่นที่สุดก็คือคนที่คาดหวังงานด้วยนะเพราะบางท่านก็ว่างงานมานะ นะคะส่วนบางท่านมีการตัดสินใจเช่นกันค่ะนะคุณอาจจะหมายถึงการค่อยๆเฟดตัวเองเอาตัวเองออกจากอาชีพเก่าๆหรือให้ความสำคัญกับเรื่องการเริ่มต้นอาชีพใหม่ๆก็ได้นะคะคุณอาจจะไม่ได้แบบว่าเอาตัวเองออกจากอาชีพเก่าหรอกแต่ตัวเองอาจจะต้องแบบว่ามีในเรื่องของอีกหนึ่งช่องทางอาชีพใหม่ๆเป็นคู่ขนานของคุณแล้วอะไรอย่างนั้นก็ส่วนหนึ่งใครทำงานสื่อโซเชียลใครค้าขายต่างๆบนโลกออนไลน์ก็มีโอกาสที่ดีมากๆใครอยากจะเปิดร้านค้า ร้านอาหารร้านเสริมความงามขายของต่างๆนะคะก็มีโอกาสค่ะนะคะมีโอกาสที่ดีบางท่านอ่ะ เอ่อจะมองว่า อาจจะเปิดร้านสุขภาพก็ยังได้นะบางท่านมีมีนะคะร้านไปเกี่ยวข้องกับพวกสุขภาพอ่ะมีนะคะ อ่า หรืออย่างยกตัวอย่างใครที่ทำอาชีพแบบว่า ไปปรับไปแก้ไข อะไรอย่างเงี้ยมีหลายอาชีพเช่นกันนะคะก็จะนำก็จะมีความดีเขาเรียกว่ามีความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีแล้วคุณอาจจะมีคู่หุ้นส่วนเข้ามาส่งเสริมให้งานของคุณราบรื่นอีกต่างหากของชาวมังกรใครอยากจะตัดสินใจไปไกลมีแนวโน้มได้ตัดสินใจไปไกลเช่นกัน นะคะบางท่านเนี่ยนะบางท่านแล้วก็ใครค้าขายออนไลน์ช่วงนี้ใครทำการค้าการขายออนไลน์อันดับแรกเลยก็ลูกค้าเข้ามาส่งเสริมค่ะ นะคะใครทำอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องใช้ความคิดงานฝีมือหรือใช้ความคิดไอเดียสร้างสรรค์นะคะความคิดบนโลกออนไลน์งานที่ เอ่อบางท่านน่ะทำงานบนโลกออนไลน์โดยที่ว่าไม่ได้ค้าขายอย่างเงี้ยชื่อเสียงความสำเร็จก็ต้องย่อมเกิดอยู่ดีๆคุณอาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาก็ได้หรือคุณอาจจะมีการดีลงานกันแบบลับๆกับใครก็ได้อันนี้ก็ส่งผลดีเช่นกันนะการไปวิ่งเต้นอีกนะคะชาวมังกรช่วงนี้อาจจะต้องมีในเรื่องการดีลงานลับๆหรืออาจจะแบบว่า ไปวิ่งเต้นไปตกลงอะไรอย่างเงี้ยโอกาสก็มาค่ะนะคะแล้วก็เด่นๆเลยก็คืออาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับวิชาการความมั่นคงในอาชีพของคุณนะคะตรงนี้มันหมายถึงความมั่นคงความสำเร็จในอาชีพการงานของคุณด้วยอาชีพวิชาการทุกแขนง มาดูการเงินกันนะคะของชาวมังกร เป็นไงบ้างเงินนะคิดว่ามีรายรับ เป็นโชคนะคะแต่ก็มีเหตุค่าใช้จ่ายเช่นกัน มาดูกันนะ เงินค่ะ โอ้ช่วงนี้ การเงินมีความสำเร็จใครบางท่านได้ลูกค้าเก่าๆเข้ามา connection เก่าๆกลับเข้ามานะคะธุรกิจก็ยังได้ลูกค้าเก่าได้ ค้าขายก็ยังได้ลูกค้าเก่าได้บางท่านได้โชค การเงินด้วยเงินทางไกลได้นะคะเงินทางไกล เงินกับทางไกลก็มีอาชีพไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกล นะคะเงินทางไกลก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินอีกหนึ่งช่องทางรายได้เงินการลงทุนเงินการเก็งกำไรได้หมด นะคะแล้วก็การเงินก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายบ้างไปเกี่ยวข้องกับการขยับขยายแหล่งทำกินได้เช่นกันนะคะ นักค้านักขายนักธุรกิจการติดต่อธุรกิจนำเข้าส่งออกมีความสำเร็จ มีความมั่นคงค่ะ นะคะนักค้านักขายด้วยแล้วก็ธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องต่างถิ่นแดนไกลด้วย นะคะของชาวมังกรใครรอการปรับโปรโมทปรับโยกปรับย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีความสำเร็จอย่างมากก็คือได้ข่าวดีแล้วในเรื่องของการปรับโปรโมทตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะก็คือการเงินเงินเดือนก็ต้องขึ้นแถมมิหนำซ้ำคุณยังมีเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนอีก อันนี้คือเรื่องดีมากๆส่วนบางท่านก็อาจจะมีเหตุบ้างเงินเข้ามาแต่ต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายการเคลียร์หนี้เคลียร์สินตัวเอง เคลียร์ค่างวดรถเคลียร์ค่าบ้านอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะบางท่านก็ได้เคลียร์หนี้เคลียร์สิน ส่วนค่าใช้จ่ายบางทีก็อาจจะหมายถึงอะไรเอ่ยสุขภาพร่างกายได้เช่นกันนะคะสุขภาพร่างกายบริวารได้นะ นะคะแต่บางท่านก็จะมีโชคกับบริวารแต่บางท่านอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายกับบริวาร ตรงนี้ด้วยหรือถ้าไม่ใช่ก็คืออาจจะแบบว่ามีเหตุค่าใช้จ่ายบริวาร อะไรแบบนั้นเรื่องอื่นนะคะเรื่องอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เด่นๆเลยก็คือบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์ใครจะซื้อใครจะขายมีโอกาสที่ดีมากๆแม้แต่กระทั่งว่าธุรกิจของคุณที่ไปเกี่ยวข้องอสังหาจะมีความสำเร็จความเจริญค่ะ จะประสบความสำเร็จด้วยในธุรกิจอสังหาเพราะดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอังคารดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนพันธุ นะคะส่วนบางท่านปรับปรุงบ้านค่าใช้จ่ายการปรับปรุงบ้านการต่อเติมบ้าน มาดูความรักนะ มกรความรักเป็นยังไงบ้างดาวศุกร์เล็งปัตตนินะคะ ความรักค่ะ คู่รักครอบครัว บ้านมีการขยับขยายนะคะตรงนี้หรือธุรกิจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรบางอย่างก็ได้ในธุรกิจหรืออาจจะหมายถึงช่วงนี้ทั้งงานราชงานหลวงเลยเข้ามานะคะงานรีบเร่งงานเร่งด่วนเข้ามานะคะการเงิน การเงินค่ะ มีเข้ามาสะพัดและก็มีจ่ายสะพัดเช่นกันเพราะบางท่านจะจ่ายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวารนะคะการศึกษาเราเรียนอะไรบริวารรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการทำบ้านรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงการปรับขยายแหล่งทำกินได้ทั้งนั้นรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพ นะคะตรงนี้อาจจะเป็นใครก็ได้คนในบ้านคุณนะคะตรงนี้ด้วยรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะหรือช่วงนี้ค่ะชาวมังกรมีบางเคส ทำบ้าน แล้วก็ทำบุญบ้านด้วย นะคะในบางเคสเนี่ยมีการทำบ้านแล้วก็ทำบุญบ้านด้วยนะคะ มีการปรับปรุงบ้านแล้วก็มีการทำบุญบ้านด้วยโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้โชค ได้ด้วยอีกต่างหาก แล้วก็ชาวมังกรช่วงนี้อาจจะมีแนวโน้มเหมือนกันการเดินทางชีพจรรองเท้าด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ชาวมังกรจะทำอะไรร่วมกันกับใครบางทีอาจจะต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจน ถ้าคุณจะต้องร่วมลงทุนธุรกิจอะไรใดๆกับใครก็ตามก็ต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนด้วย นะคะตรงนี้ แล้วก็ช่วงนี้จะมีในเรื่องของอะไรที่มันคาราคาซังที่มันจะต้องเคลียร์อาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินนะบางท่านก็ต้องมีเรื่องของการเคลียร์ทรัพย์สินอะไรตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่งการทำธุรกรรมอย่าประมาทนะคะตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่าประมาทเอ่อถ้าคุณจะต้องแบบว่าลงทุนร่วมหรือการทำธุรกรรมร่วมกับกับกันกับใครก็ตาม นะคะ โอเคส่วนช่วงนี้ อาจจะมีค่าใช้จ่ายกับบริวารลูกน้อง นะคะ อ่าตรงนี้ด้วยหรือใครจะเปลี่ยนลูกน้องได้บางท่านเป็นเจ้านายตัวเองนะมีในเรื่องค่าใช้จ่ายลูกน้องบริวารค่ะหรือลูกน้องบริวาร ก่อนหน้านี้ อาจจะเบิกเงินเดือนล่วงล่วงหน้าแต่ตอนนี้พอหลังปีใหม่มาอ้าวอยู่ดีเป็นปัญหาแล้วก็ได้นะคะตรงนี้ก็มีส่วนด้วยนะเงินไปกับลูกน้องบริวารได้นะคะตรงนี้เหมือนกันนะนอกนั้นคือการเคลียร์หนี้เคลียร์สินเก่าค่ะ แล้วก็ใครจะซื้อจะขายที่ทางที่ดินมีโอกาสประสบความสำเร็จแม้แต่กระทั่งว่าอาชีพนายหน้าก็ตามคุณอาจจะเป็นอาชีพนายหน้าคุณอาจจะเป็นตัวกลางก็ได้นะคะตรงนี้มีโอกาสความสำเร็จในเรื่องของการซื้อการขายที่ทางที่ดินของชาวมังกรและชาวมังกรเด่นมากๆอ่ะแล้วช่วงนี้ลูกค้าเก่าๆ connection เก่าๆทั้งนั้นเลยอาชีพแม่ค้าเนี่ย นะคะอาชีพนักอาชีพขายของเนี่ยลูกค้า connection ต่างๆใครทำอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลข้อตกลงความสำเร็จก็ต้องย่อมเกิดขึ้นเช่นกัน แล้วก็มีอะไรอีก นอกนั้นก็คือบางทีอาจจะหมายถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่ทำกิน แล้วก็ถ้าบางบ้านอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนบ้านก็ได้การย้ายบ้านก็ยังได้นะคะนั่นคือบางบ้านนะ ทีนี้ เรามาดูค่ะ ในเรื่องของคนที่มีปัญหาความรักบ้างละ คนที่มีปัญหาความรัก โอ้โห ระวังการผิดใจกันการไม่เข้าใจกันการทะเลาะกันนะคะ ตรงนี้ เนี่ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะคะบางทีอะคุยคุยกันกับแฟนอ้าวอยู่ดีมีคนเก่าเข้ามาทำให้ ปัญหาเกิดแล้วก็มีหรือช่วงนี้หมายถึงปัญหาเก่าๆมันผุดขึ้นมาใหม่ นะคะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะ อ่ามีไม่เข้าใจกันคุยกันไม่รู้เรื่องไม่ลงรอยหรือบางท่านอยู่ดีช่วงนี้ต้องไกลแฟนก็ได้นะคะนี่มาแล้วปัญหาวิวาทะปัญหาหึงหวง เกิดขึ้น เกิดแรงเกิดแรงกระเพื่อมใหญ่ปัญหาหึงหวงเนี่ยเกิดการปะทะใหญ่เกิดการทะเลาะใหญ่นะคะและในบางคู่ระวังการลงไม้ลงมือกันด้วยนะเกิดจากการปะทะเกิดจากแรงหึงหวงนี่แหละ นะคะอาจจะเป็นเพราะว่ามีในเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้าใจผิดต่อกันถ้าบานปลายบานปลายคือการไปรับรู้ว่ามีการซุกซ่อนนะคะมีการซุกซ่อนมีการปกปิดปิดบังมีการซ่อนเร้น แต่ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ยกตัวอย่างถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณไปหึงหวงเขาเนี่ยเขามีคนเก่าเขาเนี่ยมันจะเป็นปัญหานะ นะคะตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่ง ก็ระวังด้วยค่ะตรงนี้หลายท่าน มีจบด้วยนะ หลายคู่อ่ะมีจบด้วยค่ะ เพราะการปะทะเพราะการหึงหวง ส่วนบางเคสเนี่ยใครที่แบบว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเองเสียดายเวลากับความสัมพันธ์เสียดายเวลากับการทุ่มเทใจเพราะความรักแต่ความรักมันไม่ไปไหนเลยไม่คืบหน้าไปไหนเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ยอมให้ความชัดเจนอะไรใดๆกับคุณเนี่ยนะคะบทสรุปแล้วบางท่านน่ะนะคะก็อาจจะหมายถึงอะไรล่ะคุณรู้สึกได้นี่ว่าโอ้คุณกับเขา เราอาจจะไปหลงคารมเขาหลงเสน่ห์เขา นะคะคาดหวัง เกิดการหึงหวงอย่างเงี้ย บางทีความรักมันก็อาจจะต้องกลับมาดูแลตัวเองนะ กลับมาถามตัวเองค่ะว่าที่ผ่านมาคุณเสียเวลาเนี่ย แล้วถ้าความรักมันไม่คืบหน้าเลยอ่ะคุณพยายามเนี่ยครั้งเนี้ยคุณเหนื่อยไหมนะคุณก็ต้องถามตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูสำหรับชาวโสดค่ะก่อน บางทีบางท่านรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วด้วยซ้ำ พอแล้ว กลับมารักตัวเองดีกว่า อะไรแบบนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงของการฮีลใจช่วงนี้เป็นช่วงของการกลับมารักตัวเอง เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงด้วยการถอยออกมาด้วย การทำใจเพื่อเริ่มต้นใหม่ ชาวโสดเสน่ห์แรงอยู่แล้วดาวศุกร์ทับลักษณ์ <laughs> ไปเลงปัตตนิด้วยเสน่ห์แรงมากบางท่านเสน่ห์แรงกับการค้าน่ะกับลูกค้าบางท่านเสน่ห์แรงกับเอ่อในเรื่องของการทำงานรักในสายงานได้บางท่านแบบว่าโอ้โหช่วงนี้ถ้าไม่ได้มองถึงความรักเนี่ย ลูกค้านำพาเงินมาให้คุณอะนะชาวโสดส่วนบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสมีในเรื่องของเด็กเข้ามาชอบเด็กพยายาม นะคะและตรงนี้อาจจะหมายถึงใครก็ได้ที่เป็นคนรู้จักเก่าๆพยายามติดต่อสื่อสารคุณอยู่นะแต่ทั้งนี้ไม่แน่ใจว่าคุณพยายามด้วยหรือเปล่าแต่ตรงนี้มันหมายถึงคนเก่าพยายามติดต่อสื่อสารกัน นะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าถ้าเป็นฝ่ายเขาติดต่อเข้ามาหาคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เราห่างเหินกันมาแล้วจะให้กลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมมันจะมีโอกาสพัฒนาหรือพัฒนาหรือเปล่าอาจจะเป็นความคิดของคุณ นะคะที่คุณคิดเยอะอะไรอย่างนั้นก็ได้ เพราะบางท่านบอกเลยค่ะว่าเคยห่างเหินกันมาแล้วอ่ะเอ๊ะจะกลับมาเป็นแฟนอ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะไปต่อได้ไหมแล้วเราจะไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้ไหมบางทีก็จะเป็นแบบนี้และในบางท่านได้ทั้งใหม่และได้ทั้งเก่าให้คุณได้เลือกให้คุณได้ตัดสินใจนะคะดาวศุกร์เทวีโชคนะคะเสน่ห์มาเนื้อหอมมาใหม่ก็เข้ามาเก่าก็เข้ามาคนมีตำหนิก็เข้ามาส่วนในบางเคส ตรงนี้มันยังไม่ได้ขึ้นมาให้เห็นว่าจะได้งานจะได้คนทางไกลแต่อาจจะหมายถึงการได้ความอาจจะได้มิตรภาพที่เข้ามาส่งเสริมจากที่ทำงานใหม่ได้ด้วยนะคะอ่ามาแล้วค่ะคนทางไกลใครต้องการรักทางไกลมีโอกาสได้พบรักทางไกลใครที่ต้องการเพราะบางท่านก็ได้รักผ่านโลกโซเชียลด้วยเช่นกันนะคะส่วนบางท่านก็ได้คนรู้จักเก่าๆของชาวมังกรนะ ชั่วโมงนี้ชาวมังกรบางทีบางท่านรักไม่ยุ่งมุ่งแต่ผลประโยชน์มุ่งแต่งานมุ่งแต่ความสำเร็จก็มีนะชาวมังกรเนี่ย นะคะ มีค่ะมีรักออนไลน์ด้วยมีคนพยายามอยากจะจีบคุณด้วยอ้าว นะคะคนมีตำหนิได้เลยอ่ะคนทางไกลก็ได้นะคะ อ่าเพราะว่าช่วงนี้โอกาสความรักมา แต่อยู่ที่ว่าบางท่านเท่านั้นเอง ที่ว่าคุยไปก่อนเป็นมิตรภาพกันไปก่อน อะไรแบบนี้ค่อนข้างจะใช้พินิจพิจารณาและในบางท่านต้องบอกก่อนว่าได้พบรักคนเก่าค่ะเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่ากิ๊กเก่าถ่านไฟเก่าจะเข้ามาในชีวิต ก็เลยมองว่าเฮ้ยมีทั้งใหม่ทั้งเก่าหรือเปล่าเนี่ย บางท่านก็สับรางรถไฟนะ มาก่อน โอเคอ่ะมาดูกันค่ะ มีเก่าเข้ามาด้วยอะคุณเนี่ย หรือบางท่าน เด็กเข้ามาชอบก็เลยไม่รู้เราก็เลยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเด็กเข้ามาชอบเราต้องปรับตัว มากน้อยขนาดไหนเพราะบางท่านต้องมีการปรับตัวค่ะมีเด็กเข้ามาจีบเข้ามาชอบได้ด้วยเหมือนกัน หรือบางท่านได้พบแบบไหนเพื่อนสมัยเด็ก ได้เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าเพื่อนสมัยเด็กได้นะคะของชาวมังกร โอเคงานค่ะใครที่เปลี่ยนงานใครที่รองานมีข่าวดีงานนะบางท่านอาจจะได้ข่าวดีมาจาก connection เก่าๆผู้ใหญ่เก่าๆด้วยนะคะตรงนี้ด้วยนะ ส่วน ช่วงนี้ใครอยากจะบุกเบิกอยากจะทำอะไรใหม่ๆโอกาสมาทั้งนั้นเลยงานคู่ขนานงานเข้ามาน่ะงานทั้งทางตรงงานทั้งทางอ้อมบางท่านมีงานส่วนตัวของตัวเองด้วยต่างหาก นะงานส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยงานแบบงานช่วยหรือแบบว่ามีคนโยนงานมาให้กับคุณอะไรอย่างนั้นก็ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้รับทรัพย์รับเงินใครทำอาชีพลุยๆอาชีพหนักๆอาชีพเหนื่อย อาชีพที่ปรึกษาอาชีพต้องไปปรับแก้ไขอาชีพแพทย์อาชีพหมอช่วงนี้โอ้โหการงานของคุณบางท่านนะคะทำในองค์กรแต่ตัวเองอาจจะมีออฟฟิศตัวเองอาจจะมีเอ่อสำนักงานมีที่ทำกินอะไรแบบเนี้ยก็ได้หมดนะคะงานนำพาเงินทั้งนั้นเลยช่วงนี้ชาวมังกรนะ แต่เงินก็มีเหตุค่าใช้จ่ายนะของคุณอะ ค่าใช้จ่าย บ้านรถประกันสุขภาพได้ไหมได้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็มีค่าใช้จ่ายกับเครือญาติก็มีนะคะตรงนี้ด้วยหรือช่วงนี้ใครอยากจะเดินทางไกล มังกรมีแนวโน้มการเดินทางไกล บางท่านเดินทางไกลไปเกี่ยวข้องกับพวกเออ เรียกว่า เรียกว่าการเคลียร์นะคะธุรกรรมสินทรัพย์ทรัพย์สินนะบางท่านก็มีแบบนั้น นะคะโอเคค่ะชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงการทำเงินของชาวมังกรค่ะงานจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณมีพลังนะคะบางท่านน่ะก่อนหน้านี้อาจจะติดขัดติดปัญหาเหนื่อยหนักเพราะก่อนหน้านี้ดาวงานน่ะอยู่ภพวินาศนะคะตอนนี้งานทำให้คุณเกิดพลังใจนะคะเกิดเกิดแรงฮึดสู้เกิดความขยันเพราะช่วงนี้งานนำพาเงินทั้งนั้นเลยใครจะไปต่างถิ่นแดนไกลก็มีโอกาสนะถ้าไม่ใช่ก็คืองานที่ไปเกี่ยวข้องต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะอ่ามกรอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลูกน้องบริวารด้วย อันนี้ก็ส่วนหนึ่งโอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะขอเน้นในเรื่องของการงานความรักชาวโสดเนี่ยได้ทั้งเก่าด้วยบางท่านได้เพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเด็กและได้ทั้งใหม่ด้วยนะครับความรักไปฟังย้อนหลังดูนะคะความรัก อ่าบางท่านก็ได้มิตรภาพเข้ามาส่งเสริมธุรกิจของคุณนะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่ง โอเคค่ะนะคะชั่วโมงนี้บางทีอาจจะหมายถึงมิตรภาพเก่าๆจะเข้ามาและอาจจะหมายถึงลูกค้าเก่าๆ connection เก่าๆก็จะเข้ามาด้วย นะคะของชาวมังกร ส่วนบางท่าน บางทีก็อาจจะไปนึกถึงคนเก่าได้เหมือนกันนะ คนโสดที่ไม่มีใครอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวมังกรช่วงนี้ค่ะสิบห้าไปจนถึงแปดกุมภาพันธ์นะคะช่วงนี้งานนำพาเงินทั้งนั้นเลยเผลอๆอ่ะ บางท่านเนี่ยอยู่ดีลูกค้าเก่าเรียกหาอ่ะอยู่ดีลูกค้าเก่าก็ทักเข้ามาบางท่านพ่อค้าแม่ขายก็ได้ connection เก่าๆบางท่านแบบว่า ได้ในทุนใหญ่ด้วยนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆใครจะเดินทางก็มีเกณฑ์แนวโน้มเดินทางอยู่แล้วนะใครที่ต้องเดินทางมีโอกาสได้เดินทางค่ะ นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนามากๆในเรื่องของงานค่ะเด่นที่สุดคืองานของคุณเองนี่แหละ โปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่อยากจะเริ่มอยากจะทำก็มีโอกาสทั้งนั้นแม้แต่กระทั่งว่าคุณทำงานกี่อาชีพก็ตาม นะคะโอเคน่าจะประมาณนี้นะคะเปิดไพ่ออกมาครั้งนี้ของชาวมังกรมีอะไรที่มันดีเกิดขึ้นนะก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนาสมดังใจคิดจะทำอะไรคิดจะเริ่มอะไรก็เต็มตัวเต็มใจนะคะอยากจะเริ่มต้นอยากจะบุกเบิกบางท่านอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองเคยคิดอยากจะทำแล้วไม่มีโอกาสตอนนี้โอกาสก็มาแล้วเช่นกัน เราไว้ไปติดตามใน อี พี อื่นกันนะคะก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังรวยเฮงงานมั่นคงงานนำพาความเจริญค่ะสวัสดีค่ะ